คลิปที่คุณดูหรือคนอื่นมาดูคลิปของเราเนี่ย เขาจะให้คะแนนนะคะ TikTok เขาจะให้คะแนนเมื่อใดที่คุณดูคลิปจนจบ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเข้าไปดูชื่นชอบกับคลิปวิดีโอเวลาคุณเลื่อนไถฟีดไปในฟีดฟีด TikTok อ่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าบางอันน่ะคุณก็ไม่ได้สนใจ เพราะคุณไม่ใช่คนที่มีไลฟ์สไตล์แบบนั้น TikTok เขาก็มองในแง่ของการจับพฤติกรรมตัวของเราเหมือนกันนะคะ เหมือนกับ Facebook ทำไมเราถึงไปเจอกับคนที่คล้ายๆกับเรา หรือคนที่เป็นแนวเดียวกับเรา TikTok ก็เหมือนกันนะ TikTok ก็เหมือนกัน เหมือนกับที่เมื่อใดที่เรามีความสนใจในการที่เราดูหน้าฟีด แล้วการดูของเราเนี่ยดูจนจบคลิปเนี่ยแหละค่ะ คุณจะต้องรู้แล้วแหละว่าการที่คุณดูในฟีดของ TikTok เนี่ย เมื่อใดที่คุณหยุดนิ้วแล้วดูจนจบ คลิปของคนนั้นน่ะเขาจะได้คะแนน ยกตัวอย่าง สิบ คะแนน ถ้าดูจนจบคลิป โอกาสการที่ TikTok จะให้คะแนนเต็ม สิบ มีสูง ในการที่จะกระจายคลิปนั้นไปให้คนอื่นที่เป็นคนกลุ่มคนที่คล้ายๆกัน แล้วการกระจายของเขาเนี่ยเขาก็จะกระจายไป คือแบบเรียกว่ากระจายเป็นวงกว้าง กระจายไปประมาณ สามสิบ คนนะคะ สามสิบ คนดู แล้วเขาก็จะเก็บสถิติว่าเวลาที่เราดูคลิปหรือคนอื่นมาดูคลิปของเราใน สามสิบ คนดูเนี่ย พอเขาดูไปแล้วเนี่ย คลิปของคุณน่ะ คนดูจนจบ นี่แหละค่ะ คือโอกาสที่ทำไมยอดวิวของเราอยู่ดีๆ มันพุ่งขึ้นสูง TikTok ไม่ใช่ว่าจะแคร์เรื่องผู้ติดตามนะคะ แต่เขาจะแคร์ถึงความรู้สึกในการที่เราอะสนใจดูคลิปวิดีโอนั้นจนจบไหม อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่แตกต่าง โหย ข้อแรกนี่ก็แพงแล้วนะคะ คุณรู้ไหมว่าการที่จะทำให้คนหยุดนิ้วดู คลิปก็มีส่วนประกอบเหมือนกัน ถ้าใครได้เรียนรู้ที่หน้าเพจครูโจ้ คุณจะได้ไอเดียไปเยอะแยะมากมายที่ครูโจ้มาสอนในสไตล์ของ KineMaster นะ คุณสามารถที่จะนำไอเดียเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่แพลตฟอร์มของ TikTok ได้ TikTok เขาจะมองจุดที่โดดเด่นนะคะ จุดที่เป็นสิ่งที่แตกต่างของการสร้างคลิปวิดีโอ เขาจะมองอยู่ สาม ช้อยด้วยกัน นะก็คือ choice แรก คลิปของคุณจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง อย่างแท้จริงก็คืออะไร เป็นตัวของตัวเองที่สามารถที่จะแสดงออก acting น้ำเสียง ส่งอารมณ์ให้รู้สึกว่าคลิปนี้มันดูน่าสนุกนะคะ มันดูน่าสนุก มันดูตื่นเต้น มันดูแล้วอยากจะให้คนอยู่ต่อ หัวใจในการทำคลิปของ TikTok คือจุดนี้นะคะครูโจบอกได้เลย ว่าเมื่อใดที่คุณสามารถทำให้คนรู้สึกว่าคลิปเนี้ยเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยแหม รู้เลยว่าคนที่เป็นเจ้าของเพจเจ้าของแพลตฟอร์มที่ลงใน TikTok เนี้ยเขาเป็นคนที่น่าค้นหาน่าติดตามฉันอยากจะกดติดตาม เพราะเขารู้สึกว่าเขาสนุก แล้วสนุกไม่พอ แพลตฟอร์มของ TikTok เขาจะส่งต่อกับการที่อยากจะให้คนน่ะอยากจะลองทำบ้าง อยากจะลองทดลองทำทดลองทำยังไง เหมือนกับที่คุณโจ้ทำไอ้พุดดิ้งนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ก็คือสิ่งที่ TikTok เขาเขามองว่าการที่เขาสร้างแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาเนี่ย คือเขาต้องการมอบความสุขที่จะให้คนน่ะได้มีการแบ่งปันไอเดีย แล้วเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำแบบนี้ จนคุณจะต้องลองทำตามก็มาบอกข้อที่สองว่า คุณจะต้องรู้ว่าการแข่งขันในการทำคอนเทนต์ปีนี้ ไม่ใช่แค่ช็อตวิดีโอสั้นๆ แต่คุณจะต้องสร้างคลิปวิดีโอให้ดูแตกต่าง แล้วก็ดูสร้างสรรค์เป็นแนวสไตล์ของคุณ ให้เป็นเวอร์ชั่นของคุณ มีการพากย์เสียง sound ของคุณให้มันดูสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ดูแล้วแบบว่าเออเพลิดเพลินสนุกสนานนะ เพราะใน TikTok อะเราก็ต้องสอดแทรกความเป็น entertainment เข้าไปด้วยนะคะ เพราะ main หลักคือการสร้างความสุขผ่าน entertainment เพราะฉะนั้น TikTok เขากำลังสร้าง creator นะคะ แล้วข้อที่สามก็คือสิ่งที่คุณจะต้องสร้างสังคมให้บางคนก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นสังคมคิดบวก อย่างเช่น ชื่นชอบการไปดูไลฟ์โค้ชนะ สร้างความรู้สึกให้เราเป็นเชิงบวกนะคะ อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้
ใกล้จะจบซีรีส์สี่นี้แล้วนะคะ อย่าลืมมาติดตามซีรีส์สี่ อี พี สามทับสี่ นะคะ